ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนครับ พบกับสิน พารวยเหมือนเดิมครับในช่วงเวลาเย็นๆ ตอนนี้ก็2 ทุ่มพอดีเนาะครับเนาะ วันที่ 21วันที่ 21วันพฤหัส เดือนกันยายนพ.ศ. 2566ครับ ครับวันนี้ก็สิมาลงเลขเด่นล่างครับเด่นล่าง5ตัว มา1ถึง2ตัวครับ วันที่แล้วเด่นล่าง เด่นล่าง เด่น3ตัวมา1ตัว924ก็เขาเลข4เนาะครับเนาะเขาเลข4ก็ถือว่า เขาอยู่ครับแต่ว่าเลข จับคู่เนาะครับเนาะจับคู่หลุดไปเนาะครับเพราะว่า เนื่องจากว่า งวดที่แล้วเนาะครับเนาะหลายหลายอาจารย์ครับเพิ่นกระดับ6เนาะครับหลายอาจารย์กระดับ6แต่ว่า เลข6ดับบ่อยู่ครับ เลขก็ได้ออก4 6เนาะครับเนาะ แต่ทางกองสลากเขาเจ้าก็บ่มีเลข ดับเลยครับ แต่เขาก็มาคิดค้นกันเองเนาะครับเนาะ มีเลขดับมีเลขเด่นมีเลขดับมีเลขเด่นครับ ก็มัน ออก46ก็ถือว่า กระลดเนาะครับเนาะครับกระลดไปเนาะครับ หลายๆอาจารย์ก็สิลดอยู่ครับ นอกจากผู้ใดฝันเนาะครับเนาะผู้ใดฝันแม่นออกมาฝันแม่นครับบางคนก็ฝันแม่นออกมาตรงๆก็มีครับ เลขฝันนี่บ่ได้คำนวณยากครับมันจะมีหน่อยมันจะมีอยู่คู่เดียวครับ แต่ว่าเลขคำนวณ นี่สิมีหลายคู่อยู่ครับ ครับก็มาตามกันต่อครับกับเลข เด่นล่าง ประจำงวดวันที่1ตุลาคมพ.ศ. 2566ครับ ครับกลับมาเบิ่งกันเลยครับ เด่นล่างประจำงวดวันที่1ตุลาคมพ.ศ. 2566นะครับ เลขล่างมี7 8 9 1 3 เด่น3ตัวมา1ตัวเนาะครับ3 1 8ครับ ให้เด่น3ตัวมา1ตัวนะครับ วิ่ง8วิ่ง8ตัวเดียวครับ เลขเด่นหาตัวมี7 8 9 1 3ครับ เด่น3ตัวมา1ตัวกับ3 1 8ครับ วิ่ง8ตัวเดียวครับ หลัก10นะครับ สุดวัดดวงครับ ขันมากก็ถือว่าแม่นบ่มากก็ หลุดเนาะครับ หลัก10 0135ครับ0135ครับสมาบ่ครับ0135หลัก10หลัก10 0135จับคู่เนาะครับเนาะ จับคู่ 08 18 38 58 ครับ เด่น4คู่ครับ เด่น4คู่ ชุดเน้น ชุดฟันธงนะครับเนาะ ฟันธง ชุดฟันธงนะครับ 5 5 3 7 1 2 4 5 3 7 1 2 4 0 บ่ติด 58 18 38 ครับ เด่น2คู่นะครับ เด่น2คู่ครับ ครับ ครับ เลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเนาะครับเนาะ พิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจ นำไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาล ทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางเป็นแนวทาง ในการคิดการคำนวณเนาะครับเนาะ คิดย้อนหลังเนาะครับเนาะคิดย้อนหลังตามสถิติก็แม่นครับ แต่ว่าคิดไปหน้ามันสิแม่นบ่ครับ คันเข้าก็ถือว่าแม่นเนาะครับเนาะคันบ่เข้าก็ถือว่าหลุดครับ เพราะว่า บ่มีผู้ใดรู้เนาะครับเนาะว่าเลขสิออกอีหยังเนาะครับเนาะ ครับขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน จงพิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนจงโชคดีสวัสดีครับ